ว่าจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าใช้เวลาทั้งหมดไป 2 วันเต็มๆ เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับตอนมาคือผิวจะมีรอยถลอกเยอะมากนะครับ รอยไก่ข่วนและก็รอยขนแมวเยอะมากนะครับ คันนี้นะครับก็มาเคลือบแก้วนะครับ เป็นตัวอดัมนะครับ กราฟีน 11 ของเรานะครับ ที่บริษัท md clean ประเทศไทยนะครับ ดูครับ การเคลือบแก้วก็คือเหมือนการเสริมเกราะป้องกันให้สีรถเราอีกหนึ่งชั้นนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ประเทศไทยของเราร้อนมากๆ นะครับ นี่เวลาขับรถไปเจอแดดเจอมลภาวะเลยนะครับ น้ำยากราฟีนตัวนี้นะครับ ช่วยได้แน่นอนนะครับ ดูครับ สัมผัสได้ถึงความเงางามความพรีเมียมได้เลยเพื่อนๆ ดูครับ ดูครับ กว่าจะมาแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ ทุกคนคิดดูนะครับ กว่าจะเก็บได้ทีละจุดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ กว่าจะออกมาแบบนี้ กว่าจะทำได้ทั่วทั้งคันนะครับ เราใช้เวลาและก็ใช้ฝีมือใช้ความประณีตเยอะมากนะครับ และก็คันนี้นะครับเคลือบกราฟีนอย่างเดียวไม่พอนะครับ คันนี้ก็เลยเลือกเล็บฟิล์มใส่กันรอยที่ตามบ่ามือและก็ฝาถังน้ำมันแบบนี้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รถเกิดรอย ไม่ให้รถเรามีปัญหานะครับ ดูครับ เห็นไหม สีดำนี้นะครับ พอเคลือบปุ๊บนะครับ จะเงาเหมือนกับกระจกเลยนะครับ ดูครับ ยิ่งเคลือบยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ก็เป็นเจ้าบีเอ็มนะครับ ดูครับ เห็นไหม ตามประตูตามแก้มเลยนะครับ จะดูมีมิติหมดทั้งคันเลยนะครับ อันนี้จะรับประกันให้ถึง 3 ปีนะครับ ราคา 22,900 บาทนะครับ เพื่อนๆ คิดว่ายังไงบ้างนะครับ กับงานเคลือบแก้วแบบนี้นะครับ จ่ายแค่หลักหมื่นนะครับ แต่ว่าดูแลกันยาวๆ เลย 3 ปีนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ รถเพื่อนๆ และพี่น้องนะครับ จะคงสภาพนี้ 3 ปีเลยนะครับ เพื่อนๆ คิดว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ถ้าใครอยากจะได้รถแบบนี้ อยากจะเงาแบบนี้นะครับ เอาเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาสุราษฎร์ธานี หรือว่าจะเป็นกรุงเทพฯ หรือว่าจะเป็นหาดใหญ่นะครับผม